เจ้าปู่ผ่านบ่อพันขัน วีรบุรุษผู้พิทักษ์ เจ้าปู่ผ่านในนามเจ้าพ่อบ่อพันขันเป็นเทพารักษ์ที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดให้ความเคารพนับถืออย่างสูง โดยเชื่อกันว่าท่านเป็นวีรบุรุษผู้มีคุณูปการต่อชุมชน และได้มาสถิตคุ้มครองดูแลบ่อพันขัน ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญของท้องถิ่น ความเชื่อเกี่ยวกับเจ้าปู่ผ่าน ทหารโบราณมีตำนานเล่าขานว่าเจ้าปู่ผ่านเป็นทหารโบราณสมัยมนุษย์แปดศอก ซึ่งมีความแข็งแกร่งและกล้าหาญเป็นเลิศ ผู้พิทักษ์บ่อพันขันหลังจากสิ้นชีวิตดวงวิญญาณของท่านได้สถิตอยู่ณบ่อพันขันเพื่อปกปักรักษา และคุ้มครองชาวบ้านให้มีความสุขความเจริญ แก่นขามพันปีมีการค้นพบแก่นขามพันปีบริเวณศาลเจ้าปู่ผ่าน ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีอายุยืนยาว ศาลเจ้าปู่ผ่านและบ่อพันขัน ศาลเจ้าปู่ผ่านตั้งอยู่บนเนินดิน โดยมีรูปปั้นเจ้าปู่ผ่าน และแม่ย่าหม่อมประดิษฐานอยู่ บ่อพันขันเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่เชื่อกันว่ามีน้ำไม่เคยแห้ง และมีความศักดิ์สิทธิ์ ประเพณีและการสักการะ ประเพณีแข่งเรือยาวชาวบ้านมักจัดงานประเพณีแข่งเรือยาว และบวงสรวงเจ้าพ่อบ่อพันขันเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและขอพร การขอพรผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอพรจากเจ้าปู่ผ่านเช่น ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงธุรกิจเจริญรุ่งเรืองครอบครัวอบอุ่น สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับบ่อพันขัน แก่นขามพันปีแก่นขามพันปีที่พบเป็นสิ่งที่น่าสนใจทางธรรมชาติและวัฒนธรรม ตำนานและความเชื่อเรื่องราวของเจ้าปู่ผ่าน และบ่อพันขันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมท้องถิ่นที่น่าศึกษา แหล่งท่องเที่ยวบ่อพันขันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนา และวัฒนธรรมที่น่าสนใจ